สิมีภาพเสียงกับเนื้อหาที่บ่เป็นตาเบิ่ง เด็กน้อยที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้อมไปสุขุสุคนมื้อนี้ก็พ้อกับผม FIGURE Channel คือเก่าเด้อครับวันนี้สิมาเล่นเกมไก่แจ้คึกคะนองครับเกมไก่ตีค่ายพีเจครับ สำหรับเกมนี้นะครับ bet ต่ำสุดที่บาทหนึ่งสูงสุดที่สองพันครับไปครับเริ่มที่ bet หนักๆเลย สามสิบบาท สวยครับไก่แจ้สีขาวมา เอ้ยสิบสองบาทเกมนี้มีโตคูณของนะครับคูณเทื่อละหนึ่ง สำหรับว่ายเป็นสิเป็นว่ายค้างประมาณสามเทื่อคล้ายๆเกมตลาดน้ำอะ เอ้ยสวย สำหรับ scatter เกมนี้อยู่ที่สามตัวนะครับอ้าว นี่แหละครับสามตัว แปดหมุนครับ อ่าโอ้โหนี่นะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยฟรีเลยฟรีอีกโตอีกโต โหยเข้าสี่ตัวครับจักหมุนเนาะเพิ่มเข้าบัดนี้ ไป ไหลสิบยาวๆ <laughs> สวยอีกเต้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาอีกบ่เขาอีกบ่ บ่ได้หวังสูงเด้เขาอีกบ่ โอ้โหบ่เข้าครับ เฮ้ยว่ายข้างนี่นี่ช็อตนี่เลยช็อตนี่แหละโอ้โหสามตัวเฮ้ย ได้กับได้อะจังหวะนี้ช็อตนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้าพันแล้วห้าพันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังบ่เซายังบ่เซายังบ่เซา เฮ้ยเฮ้ยฟรีนี่ฟรีบ่ฟรีฟรีบ่ โอ้โห บ่เข้าครับ เอ้ย แต่หมื่นเอ็ดสิ ใจบ่น้อ คูณเซาสี่อะเด้อ อย่าไหลถิ่มมานี่ ปะ โอ้ย ไหลถิ่มยาวๆแล้วครับ แต่หมื่นเอ็ด ป๊าด พกทุนมาหนึ่งพัน แตกมาหมื่นสอง โอ้โห ผู้ใดสนใจก็ลองมาเลยนะครับ ใต้คอมเมนต์ ถ้ามีหม้องเล่นแล้วก็ไปลองเล่นเบิ่ง ใครเคยเล่นแล้วก็บอกผมแหน่ เล่นเกมนี้มันแตกบ่ แตกจักบาท เบส เบสสูงสุดจักบาท เล่นจักบาทเป็นแนวใด ที่เจ้าเล่นน่ะ สำหรับผมเบสสูงสุดผมบ่เกินสี่ร้อย เอา โอ้ย อุตส่าห์ว่ายมา บ่ต่อ โอ้โห เบียดห้าสิบพี่น้องเอ้ย เข้าฟรีนี่คงสิได้หลายกว่าสามสิบอยู่ เอา ว่ายมาแล้ว เออ ไก่มาถุงเงินมา โอ้โห ถุงเท้าหยังน่ะ มันถุงเท้ามันเป็นแนวปิดปากไก่มั้ง เลอะแนวปิดปากหรือปิดเดือยวะ ไปครับ มิติใหม่แห่งการเล่นไก่ชน สล็อต เอ้ย บ่ไหลงามๆเลย เบิ่มเบียดลอยใส่ซะบ่ คือบ่แตกวะ น่าสิได้พอส่ำนี้แหละผมว่า อืม เดี๋ยวให้มันเบิดให้มันหมื่นตรงก่อน ค่อยพอ ไป ไกลแล้ว ผู้ใดสนใจก็ลองเล่นเบิ่งเด้อครับ อ่า โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีส่ำนี้นะครับ พกเงินมาหนึ่งพัน แตกมาหมื่นหนึ่งครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้เขาด้วยครับ ผู้ใดมัก บ่มักก็บ่เป็นหยังครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว